นะคะ ซึ่งนะคะกิจกรรมที่เราจะทำนะคะในหัวข้อที่2เนี้ยก็คือจะดีอย่างไรถ้าไม่ใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะคะพวกเราคิดว่าดียังไงคะถ้าเราไม่ใช้ความรุนแรงในครอบครัว
คือแต่ละคนในครอบครัวก็จะไม่มีปมในใจค่ะ
ค่ะน้อง ทุกคนในครอบครัวก็จะไม่มีปมในใจมันเป็นยังไงคะน้องกี้ไม่มีปมในใจ
เผื่อแบบบางคนตอนเด็กๆเคยเห็นพ่อกับแม่ใช้ความรุนแรงในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอโตขึ้นก็จะกลัวค่ะแบบ
ค่ะ
กลัวแบบว่า ตัวเองจะเผลอใช้ความรุนแรงเหมือนพ่อไหมอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นปมในใจเป็นภาพติดตาไปเลยค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณน้องกี้มากเลยค่ะนะคะยอดเยี่ยมนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้นะคะเราก็จะเรียนรู้เพื่อที่1นะคะเสริมสร้างทัศนคติที่ดีต่อการไม่ใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะคะข้อที่2ก็คือเสริมสร้างแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ต่อการป้องกันแล้วก็หลีกเลี่ยงความรุนแรงในครอบครัวเนาะ โอเคตอนนี้ทุกคนได้รับอุปกรณ์แล้วนะคะ เช็คแผ่นของตัวเองเนาะทั้งหมด10แผ่นนะคะ1ชุดนะคะ1คนจะได้ถือ1ชุด จริงไม่จริงไม่แน่ใจเห็นด้วยไม่เห็นด้วย1 2 3 4 5นะคะถ้าใครที่ได้ครบแล้วทั้งเซตช่วยชูมือบอกพี่นิดนึงค่ะ เยี่ยมเลย เดี๋ยวพี่ปุ้ยจะมีข้อคำถามให้นะคะในการทำกิจกรรมนี้เนาะหน้าที่ของพวกเรานะคะคือนะคะชูป้ายนะคะตามที่พวกเราคิด หรือ สิ่งที่คิดว่าเป็นคำตอบที่ใช่หรือว่าถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราลองกันดูก่อนดีกว่าทุกคนต้องชูพร้อมกันนะคะตอนที่พี่ปุ้ยนับ1 2 3เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ชูคำตอบของเราเนาะ ลองนะคะอันนี้ลองเนาะ คำถามข้อแรกนะคะ พี่ปุ้ยเป็นคนที่สวย นะคะเลือกเดี๋ยวสิ
เรากัน
<laughs> เลือกคำตอบของเราไว้นะคะแล้วก็1 2 3ชูคำตอบค่ะ อุ๊ย ส่วนใหญ่ตอบว่าอะไรคะพี่ตั๊กขา จริงนะคะเราก็มีเห็นด้วยด้วยนะคะโอ้โหนะคะเยี่ยมมากค่ะเก็บกระดาษของเราไว้ นะคะ
ปรึกษาในกลุ่มก่อนนะคะยกของตัวเองในกลุ่มใช่ไหม
ค่ะ
แล้วสุดท้ายได้คำตอบของกลุ่มใช่ไหมคะแล้วก็ส่งตัวแทน
ยก1 คน
ใช่
นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ปรึกษากันแล้วนะคะคำถามมีอยู่ว่าถามอะไรดีพี่ตั๊ก
พี่ปุ้ยมีแฟนแล้วจริงหรือไม่
ให้เวลาปรึกษากัน 10 นาทีค่ะเอ้ย
ปรึกษากัน นานไป
นานไป
1 นาทีค่ะ
1 นาทีค่ะนะคะแล้วเราเลือกอะไรเราเอาวางไว้ตรงกลางกลุ่มเลยค่ะ ขว้างของเราไว้ในกลุ่มได้เลยค่ะ
มติกลุ่มเป็นอย่างไร
นะคะเป็น เสร็จแล้วเราคุยกันเลยนะคะเหลือเวลาอีก10 วินาทีค่ะนะคะเพื่อมติกลุ่มว่าข้อนี้จะตอบว่าอะไรนะคะ หมดเวลานะคะ ให้ตัวแทน1คนนะคะยกคำตอบของกลุ่มนะคะ เอ๊ะถามว่าอะไรนะพี่ตั๊ก
พี่ปุ้ยมีแฟนแล้วจริงหรือไม่ยกเลย
1 2 3ยกค่ะ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจจริงไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่จริง
เหตุผลหน่อยดีกว่า
แล้วก็จริง
ไม่ลอยก็มาเนาะนะคะไม่จริงเพราะอะไรคะกลุ่มนี้
ค่ะ ค่ะเพราะอะไรคะ
พี่ปุ้ยมีแฟนแล้วไม่จริงเพราะอะไรคะมติกลุ่มเราคิดว่า
เพราะว่า
ดูเหมือนสาวโสดอยู่
ดูเหมือนสาวโสด
นะคะ
ค่ะนะคะ
นะคะขอบคุณมากเลยแล้วกลุ่มที่ตอบว่าไม่แน่ใจเหรอคะมีไมค์แบบปลอมๆด้วยนะ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจอยู่ตรงไหนคะเนี่ยอยู่ทั้งแถบนี้เลยค่ะ
ไม่แน่ใจ เพราะอะไรคะไม่แน่ใจ
เพราะอะไรถึงตอบว่าไม่แน่ใจคะ อ๋อรู้จักข้อมูลแค่ว่าชื่อพี่ปุ้ยแล้วก็อยู่แพร่ก็เลยไม่แน่ใจข้อมูลว่ามีแฟนไม่มีแฟนเนี่ยมันเป็นยังไงเลยตอบว่าไม่แน่ใจ คำถามข้อที่1นะคะมีอยู่ว่า ความรุนแรงในครอบครัวมีกี่ประเภท 1 1 ประเภท 2 2 ประเภท 3 3 ประเภท 4 4 ประเภทและ 5 5 ประเภทค่ะ
ปรึกษากันได้เลยนะคะ1 นาทีเท่านั้น
ค่ะ เลือกคำตอบของเราวางกลางกลุ่มแล้วก็ปรึกษากันได้เลยค่ะนะคะ ความรุนแรงในครอบครัวมีกี่ประเภท
ปรึกษาในกลุ่มได้เลยหมดเวลาเตรียมยกของกลุ่มเราได้เลยนะคะ
เหลือเวลาอีก30 วินาทีนะคะ หมดเวลาค่ะนะคะตอนนี้ทุกกลุ่มนะคะเตรียมยกคำตอบค่ะ1 2 3ยกค่ะ แล้วเฉพาะตัวแทนนะคะตัวแทนยก1คำตอบค่ะ
ค้างไว้นะคะค้างไว้นะคะ
ค้างไว้เลย ค่ะ ทุกกลุ่มนะคะ ส่วนใหญ่ตอบ2ประเภทนะคะแล้วก็มี3 ประเภทอยู่1กลุ่ม2กลุ่มนะคะ
สามหรือสาม
โอเค เฉลยค่ะ ความรุนแรงนั้นมีทั้งหมด4ประเภทด้วยกันเนาะค่ะ อันแรกเลยคือความรุนแรงทางด้านร่างกายใช่ไหมคะทั้งเรื่องของการตบตีทุบผลักอะไรทั้งหลายนะคะค่ะภาพข่าวความรุนแรงเนาะอันที่สองคือความรุนแรงทางวาจานะคะก็คือการพูดโดยใช้อารมณ์พูดตะคอกพูดจาหยาบคายนะคะอันที่สามนะคะเป็นเรื่องของความรุนแรงทางเพศนะคะเช่นการ ข่มขืนเนาะการลวนลามทางเพศนะคะและอันที่4ก็คือความรุนแรงทางอารมณ์นะคะเช่นเราควบคุมกล่าวหาวิพากษ์วิจารณ์หรือแม้กระทั่งการเพิกเฉยหรือไม่สนใจก็ถือเป็นความ รุนแรงทางด้านอารมณ์นะคะ
เตรียมเหตุผลอธิบายด้วยนะว่าตอบเพราะว่าอะไร
คุยกันได้เต็มที่เลยนะคะตอนนี้มีเวลาอีก10กว่าวินาทีนะคะ เราเลือกข้อนี้เพราะอะไรนะคะอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะคะ ข้อใดเป็นผลกระทบของความรุนแรง ถ้าพร้อมแล้วยกคำตอบค่ะ
ค้างไว้ได้เลยนะคะค้างไว้ก่อนเนาะ
5 5 5 5
ที่พูดเนาะทางกายเจ็บร่างกายไปแล้วเนาะทางอารมณ์มันกระทบยังไงอีกบ้าง
ค่ะก็จะ
หรือทาง
สังค
สังคมเพื่อนบอกว่าออกไปข้างนอกก็อาจจะมีผลกระทบสังคม
ม ก็จะ หวาดระแว ง
หวาดระแวงมีเหตุผลอื่นๆอีกไหมคะ ข้อนี้ก็ถูกทุกข้อนะคะยอดเยี่ยมมากทุกกลุ่มได้คะแนนไปเลยนะคะเหมือนที่เพื่อนบอกค่ะจริงๆแล้วผลกระทบของความรุนแรงในครอบครัวค่ะมีทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเนาะนะคะทางตรงก็อย่างเช่นร่างกายเหมือนที่เพื่อนบอกเลยเนาะถูกทำร้ายร่างกายหรือรุนแรงทางร่างกายก็เจ็บนะคะทางด้านร่างกายความ บาดเจ็บทางร่างกายทั่วไปภายนอกนะคะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์ค่ะเวลาเป็นความรุนแรงในครอบครัวค่ะแน่นอนว่าส่วนมากไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวแต่ว่าก็จะเกิดต่อเนื่องก็อาจจะทำให้มีปัญหาทางอารมณ์แบบเรื้อรังก็ได้นะคะหรือนานๆเกิดครั้งแต่ว่ามีความรุนแรงมากอันนี้ก็กระทบทางอารมณ์เนาะที่เพื่อนพูดเมื่อกี้ว่าทรมาก็คืออาจจะมีบาดแผลทางด้านจิตใจค่ะโดยเฉพาะถ้าในครอบครัวที่มีมาตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆก็อาจจะเกิดบาดแผลทางใจได้เยอะกว่ามีโอกาสที่จะเจ็บป่วยด้วยโรคทางจิตเวชเลยก็ได้นะคะหรือเป็นแค่ความเครียดที่เกิดต่อเนื่องเนี่ยก็ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายด้วยเนาะเวลาเครียดเรื้อรังเครียดต่อเนื่องก็อาจจะเป็นโรคกระเพาะบ้างมีอาการทางกายหลายๆอย่างนะคะถ้าเป็นเรื่องของด้านสังคมแน่นอนค่ะพออารมณ์ไม่ค่อยโอเคค่ะเนาะเวลาที่ไปเข้าร่วมสังคมนะคะนอกจากหวาดระแวงที่เพื่อนพูดแล้วอะค่ะบางทีอาจจะทำให้มีความยากลำบากเนาะเวลาที่จะต้องไปเข้าร่วมสังคมเจอคนใหม่ๆนะคะอาจจะขาดความไว้วางใจในสังคมใหม่ๆหรือแม้แต่การมีความสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือแฟนหรือครอบครัวเนาะนะคะถ้าเกิด ในครอบครัวลำบากเนาะมีความรุนแรงทางด้าน ด้านไหนก็ตามเลยค่ะก็ผลกระทบต่อทางอารมณ์เยอะเนาะคราวนี้ค่ะก็อาจจะมีเรื่องของกังวลถึงความปลอดภัยนะคะรวมถึงการโทษตัวเองถึงการเป็นสาเหตุค่ะถ้าด้านสติปัญญาค่ะโดยปกติแล้วอย่างทั่วๆไปอะค่ะถ้าเราเรียนหนังสือได้มาถึงชั้นระดับปริญญาตรีเนี่ยแน่นอนว่าระดับสติปัญญาเราก็จะอยู่ในเกณฑ์ปกติขึ้นไปเลยเนาะนะคะแต่ถ้าเรามีปัญหาทางด้านอารมณ์หรือจิตใจนะคะหรือว่ามี เหตุการณ์รุนแรงในครอบครัวเป็นประจำอะค่ะซึ่งทำให้อารมณ์เราไม่แจ่มใสเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ศักยภาพทางสติปัญญาของเราได้ไม่เต็มที่สมมุติเรามี 100% อย่างเงี้ยค่ะแต่เรามีปัญหาทางด้านจิตใจอย่างเงี้ยเราอาจจะใช้ความสามารถได้แค่60 70 80อย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะนั้นเด็กที่มีปัญหาครอบครัวที่บ้านมีความรุนแรงเยอะๆอะค่ะจะเห็นได้ว่าเขามักจะมีปัญหาทางด้านการเรียนด้านการศึกษาไปด้วยเพราะว่าใช้ศักยภาพได้ไม่เต็มที่เนาะคิดง่ายๆเวลาเราอกหักเนี่ยไปเรียนเป็นไงทะเลาะกับแฟนเช้านี้ไปเรียนรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องเลยเนาะทั้งที่อาจารย์ก็สอนดีเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะเนาะหรืออ๋อพี่ปุ้ยบอกว่าฉันไม่ไปเรียนเลยจ้ะถ้าฉันทะเลาะกับแฟนฉันก็คืออยู่ห้องร้องไห้กระซิกกระซิกอย่างเงี้ยเนาะนะคะเพราะนั้นก็เนี่ยแหละค่ะเพราะนั้นถ้าเกิดเจอความรุนแรงเราก็จะใช้ศักยภาพของตัวเองได้ไม่เต็มที่ค่ะเนาะก็เลยเป็นผลกระทบทางด้านสติปัญญาเพราะฉะนั้นผลกระทบของความรุนแรงก็มีทั้งหมด4ด้านนี้เลยด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาพวกเราเก่งมากทุกกลุ่มได้คะแนนไปเลย
ข้อที่3นะคะอย่ายอมแพ้นะคะ ถามว่านะคะจริงหรือไม่ว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงความรุนแรงในครอบครัวได้ จริงไม่จริงไม่แน่ใจค่ะ
ปรึกษาในกลุ่มได้เลยค่ะ
ค่ะ เลือกคำตอบของเราเลยแล้วก็พูดคุยปรึกษากันในกลุ่มค่ะ
กลุ่มที่ตอบว่าจริงค่ะช่วยบอกเหตุผลของกลุ่มเราหน่อย
จริงค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเราเลือกที่จะหนีได้หรือว่า หลีกเลี่ยงไปไม่ปะทะอะไร
ค่ะเราเลือกที่จะหนีหรือว่าหลีกเลี่ยงไม่ปะทะความรุนแรงในครอบครัวได้เลยตอบว่าจริงเนาะอ๋อค่ะกลุ่มอื่นล่ะคะ
จริงเพราะอะไรคะ
จริงเพราะอะไรคะ เฉลยคือ จริง นะคะ
อย่างเช่นนะคะเราก็ต้องรู้จักปฏิเสธและป้องกันตัวนะคะความรุนแรงมีหลายประเภทถูกไหมคะยกตัวอย่างเรื่องเพศก็แล้วกันสมมตินะ เราแบบดูทรงแล้วไม่ดีคนนี้มาแบบลวนลามติดเลทอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะเราก็จะต้องรู้จักที่ปฏิเสธแล้วก็ป้องกันตัวพาตัวเองไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะหรือบางอย่างเรารู้สึกว่าเราไม่อยากถูกกระทำเราเริ่มรู้ละมีเซนส์ละนะคะเราก็ต้องรู้จักว่าอันนี้เราไม่นะคะเราต้องปฏิเสธได้แล้วก็ป้องกันตัวเองได้นะคะรวมถึงไม่กล่าวโทษตัวเองค่ะในหลายๆครั้งที่เกิดความรุนแรงในครอบครัวค่ะเรามักจะคิดว่าเราเป็นต้นเหตุบางทีโทษตัวเองอะค่ะเนาะอย่างเช่นพ่อแม่ทะเลาะกันก็เพราะว่าเรา อย่างเช่นพ่อแม่บอกเงินน้อยเงินไม่พอทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็เป็นเพราะค่าเทอมของเราเนาะอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าโทษตัวเองอย่างเงี้ยค่ะการกล่าวโทษตัวเองไม่ค่อยมีประโยชน์ค่ะการกล่าวโทษตัวเองมักจะทำให้เหมือนกับ ยิ่งเกิดความรุนแรงขึ้นไปใหญ่นะคะก็กลายเป็นว่าอารมณ์ไม่เหมาะสมกันทั้งหมดเลยนะคะการที่จะหลีกเลี่ยงความรุนแรงอีกอย่างคือการขอความช่วยเหลือค่ะเหมือนที่เพื่อนบอกเลยหน่วยงานต่างๆนะคะช่วยเหลือเยอะแยะนะคะเราเข้าถึงข้อมูลได้มากขึ้นนะคะอย่างเช่นเราโทร1300ก็ได้นะคะเป็นของพม.เนาะพัฒนาสังคมและมนุษย์เขาก็พร้อมช่วยเหลือมีฮอตไลน์นะคะหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวคนอื่นๆก็ได้ค่ะนะคะคนอื่นๆในครอบครัวก็ได้นะคะที่อาจจะช่วยเหลือเราได้ทันท่วงทีอย่างเช่นที่เราบอกว่า บางทีเราต้องเจอกับความรุนแรงก่อนที่คนอื่นจะมาช่วยแต่จริงๆเรามีสมาชิกของครอบครัวคนอื่นๆที่อาจจะช่วยได้เหมือนกันนะคะหรือแม้แต่เป็นเพื่อนหรือใครก็ตามเนาะนะคะขอให้เราบอกแหละเนาะให้แจ้งว่าเราอยากได้การช่วยเหลือค่ะคราวนี้การเล่าเรื่องราวให้คนที่เชื่อใจฟังก็อันนี้ก็สำคัญค่ะนะคะบางทีมันมักจะมีสัญญาณเตือนค่ะว่าในครอบครัวอาจจะเริ่มมีความรุนแรงละนะคะโดยเฉพาะเรื่องของวาจาอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะบางทีอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมามาด้วยการเสียดสีมาด้วยการ เริ่มพูดให้รู้สึกแย่อย่างเงี้ยค่ะแต่อาจจะไม่ใช่ความรุนแรงโดยตรงแต่ถ้าเราเริ่มเล่าให้คนที่ใกล้ชิดฟังเราอาจจะมองเห็นความแบบแนวโน้มของการรุนแรงได้เร็วแล้วก็หลีกเลี่ยงได้นะคะรวมถึงการไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรงค่ะ นะคะแม่แรงมาเราก็ต้องแรงกลับ เนาะจริงๆไม่จำเป็นนะคะยิ่งแรงไปแรงมาก็จะกลายเป็นพายุอารมณ์เนาะรุนแรงมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้อันที่หนึ่งเลยก็คือถ้าเขามาด้วยความรุนแรงค่ะไม่จำเป็นต้องตอบโต้ด้วยความรุนแรงกลับไปเนาะ
จริงหรือไม่นะคะที่เราเด็กเกินไปที่จะป้องกันความรุนแรงในครอบครัวได้นะคะ จริงไม่จริงไม่แน่ใจค่ะโอ้เยี่ยมเลยค่ะน้องอินบอกเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เนาะแล้วก็หาคนช่วยเหลือเราได้นะคะเช่นเพื่อนเฉลยค่ะ ตอบว่าไม่จริงนะคะถูกต้องทุกกลุ่มเลยค่ะ
เยาวชนนะคะก็คือกลุ่มพวกเรานะคะเนี่ยแหละเราสามารถป้องกันตัวเองค่ะอย่างน้อยนะคะป้องกันตัวเองได้นะคะแล้วก็มีส่วนร่วมในการลดหรือยุติความรุนแรงในครอบครัวได้ค่ะอันแรกเลยก็คือเน้นที่ว่าเอาตัวเราเองอะค่ะให้รอดให้ได้จากความรุนแรงแม้จะเป็นในครอบครัวก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นใครไม่สมควรจะเจอกับความรุนแรงทุกประเภทค่ะแม้จะกระทำโดยคนในครอบครัวก็ตามเพราะฉะนั้นอย่างน้อยพาตัวเองให้รอดปลอดภัยได้อันนี้ก็คือการหลีกเลี่ยงได้แล้วนะคะและตัวเราเองค่ะ ก็ต้องไม่ใช้ความรุนแรงด้วยเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะทางร่างกายวาจาและอารมณ์เนาะนะคะเช่นโอ้ไปสักป้าบดีมั้งเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคำพูดส่อเสียดคำหยาบคายด่าทอหลีกเลี่ยงที่เราจะไม่ใช้เนาะพี่ปุ้ยเนาะนะคะความรุนแรงทุกๆด้านเลยนะคะ รวมถึงความกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมอันนี้ก็จะช่วยนะคะให้เราหลีกเลี่ยงความรุนแรงด้วยได้นะคะอย่างเช่นกล้าที่จะบอกความรู้สึกกล้าที่จะบอกความต้องการอย่าง เหมาะสมเนาะนะคะอันนี้ก็จะช่วยหรือกล้าที่จะขอความช่วยเหลือนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนที่จะช่วยป้องกันความรุนแรงในครอบครัวได้
ข้อที่5นะคะจริงหรือไม่ว่าเราสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีในครอบครัวได้ จริงไม่จริงไม่แน่ใจ
เราก็คือตัวเองเนาะตัวเราเนี่ยแหละค่ะ
ตัวเราเองนะคะ
คือเมื่อเรารู้แนวทางแบบว่าเราจะทำยังไงให้ดีขึ้นได้อะค่ะ เราก็เริ่มที่ตัวเราแล้วก็ค่อยนำไปปรับใช้กับครอบครัวพอครอบครัวเห็นแล้วก็เกิดการเลียนแบบ แล้วก็ประพฤติตามแล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะนะคะ
ข้อความนี้จริงหรือไม่เราทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีในครอบครัวได้คำตอบก็คือจริงนะคะแบบที่พวกเราพูดมานั้นถูกต้องหมดเลยนะคะความรุนแรงในครอบครัวค่ะเป็นสิ่งที่ป้องกันได้นะคะโดยทุกคนในครอบครัวค่ะสมาชิกทุกคนในครอบครัวป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงได้ทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นร่างกายวาจาอารมณ์นะคะเหมือนที่เพื่อนเราพูดเลยว่าเริ่มต้นจากใครคะ ตัวเราเองเนาะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าแม่พูดดีๆหน่อยนะคะ <laughs> แม่อย่าพูดคำหยาบแม่อย่าเสียงดังแม่อย่าตีอะไรเงี้ยนะคะอาจจะเป็นเรื่องยากเนาะแต่อย่างน้อยเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนค่ะว่าเราทำอะไรได้บ้างเนาะนะคะป้องกันที่ตัวเราเองนะคะแล้วก็จะขยายไปได้เรื่อยๆนะคะสมาชิกทุกคนในครอบครัวสามารถป้องกันความรุนแรงได้นะคะเหมือนที่เพื่อนบอกเลยบางทีเราก็แสดงความเห็นในครอบครัวได้เราเชื่อมสัมพันธไมตรีของพ่อแม่ได้ช่วยอธิบายเหตุผลต่างๆได้นะคะเพราะเราทุกคนก็เป็นสมาชิกในครอบครัวนะคะยอดเยี่ยมเลยนะคะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวที่ดีเกิดขึ้นได้จากใครคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ
จริงๆฟังจากพวกเราทุกกลุ่มเนาะหลายๆกลุ่มที่นำเสนอมาใช่ไหมครับ ถ้าทำด้วยกันก็จะดีมากใช่ไหมครับความรุนแรงทุกประเภทที่ว่ามาเนาะความรุนแรงบางอย่างเราจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนนอกครอบครัวเช่นความรุนแรงทางเพศใช่ไหมครับเราคงจะต้องจัดการด้วยตัวเองอาจจะยากเราอาจจะต้องหาคนอื่นมาช่วยเนาะแต่ถ้าเราลองดูในครอบครัวเราบางทีเรายังเห็นความรุนแรงประเภทอื่นๆใช่ไหมเช่นความรุนแรงทางด้านร่างกายใช่ไหมครับทางด้านคำพูดเนาะหรือแม้แต่ทางด้านจิตใจใช่ไหมครับความรุนแรงเหล่านี้บางทีพ่อแม่เราเขาไปเรียนมาจากไหน ฮะ เขาเป็นของเขาเองป่ะ ไม่เขาต้องไปเรียนรู้มาจากไหนสักที่หนึ่งแน่ๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะรอให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายทวดเราเขาเปลี่ยนเนี้ยบางทีเราอาจจะเหนื่อยมากเลยใช่ไหมครับแต่เมื่อกี้มีกลุ่มหนึ่งนำเสนอดีมากเลยนะก็ทำให้เขาดู พูดดีๆเขาพูดอย่างนี้จ้ะ เนาะโอ้คุณยายทำขนมยอดเยี่ยมเลยสุดยอด ยายอาจจะงงพูดอะไรไม่รู้เรื่องนู่นนี่นั่นนี่ไงเราทำบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมแล้วแล้วก็เหมือนที่กลุ่มหนึ่งบอกเนาะครอบครัวอยู่ด้วยกันน่ะเป็นสังคมเล็กๆใช่ไหมครับพอคนนึงเปลี่ยนคนอื่นๆรับรู้ไหม รับรู้แน่นอนแต่อาจจะไม่เปลี่ยนหรอกแต่รู้ว่ามันมีวิธีอื่นที่จะทำนอกเหนือจากการใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นคำพูดใช่ไหมครับการทำร้ายจิตใจหรือแม้แต่เรื่องของด้านร่างกายถ้าเราเปลี่ยนคนอื่นจะไม่เห็นวิธีอื่นเหรอที่เขาจะเปลี่ยนเนาะเพราะฉะนั้นส่วนที่สำคัญอย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่าตัวเราเองมีความสำคัญมากครับที่จะทำให้ครอบครัวของเราเปลี่ยนไป เนาะแล้วพวกเราในที่นี้มีทั้งคุณครูกำลังอนาคตจะเป็นคุณครูเนาะอนาคตจะเป็นนักจิตวิทยาอนาคตจะเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านจิตใจใช่ไหมถ้าเราเองมีทักษะหรือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้แล้วนะครับ ครอบครัวของเราก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ใช่ไหมครับนอกเหนือจากสิ่งที่เขาเคยเรียนรู้มาเพราะบางอย่างถ้ารอบางทีอาจจะรอทั้งชีวิตอะ แต่บางอย่างถ้าเริ่มต้นทำอาจจะได้เลย นะครับโดยเฉพาะคำพูดของเราใช่ไหมครับพฤติกรรมของเราเนาะอันนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับอันนี้คือคำถาม5ข้อเนาะแล้วก็ดูพวกเราเข้าใจมากๆเลยนะปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้เวลาอีก15นาทีจะมีกรณีศึกษาข้อนี้10คะแนนเนาะข้อนี้10คะแนนคำถามจะมีอย่างนี้จะเล่าให้ฟังก่อนเล่าให้ฟังเนาะเดี๋ยวเราจะต้องตอบคำถาม5ข้อนะครับอภิปรายร่วมกันเนาะกรณีศึกษาชื่อคุณไอซ์นะครับคุณไอซ์เนาะในนี้ไม่มีเนาะไม่มีใครชื่อไอซ์เนาะมีไหม ไม่มีนะครับคุณไอซ์เนี่ยนะครับเนาะก็อายุ20ปีเนาะชอบเหลือเกินเล่นเกมเนาะ เล่นเกมต่อสู้ใช้ความรุนแรงนะครับแล้วเวลาเล่นเกมเนี่ยก็มักจะเล่นกับเพื่อนนะครับแล้วก็เล่นนานซะด้วยเนาะนานนานมากนะครับนานแค่ไหนนานจนบางทีลืมกินข้าว เนาะ ถ้าเกิดอยู่บ้านนี่แม่จะว่าไงนะเล่นเกมจนลืมกินข้าวกินเกมบ่ เกมก่อนนะครับเนาะมันจะโดนคำพูดแบบนั้นใช่ไหม ลืมกินข้าวลืมทำงานโดยเฉพาะงานที่ได้รับมอบหมายจากมหาวิทยาลัยด้วยนะครับแล้วก็เทอมนี้ก็เลยขาดเรียนเยอะหมดสิทธิ์สอบใช่ไหมครับเมื่อคนในครอบครัวที่บ้านเนี่ยเตือนใช่ไหมครับก็จะหงุดหงิดโมโหเนาะหลายครั้งก็จะใช้คำพูดหยาบคายกับคนในครอบครัวนะครับแล้วก็เวลาหัวร้อนกับเกมมากๆก็เป็นไงขว้างโทรศัพท์ทิ้งโมโหเฮ้ย ใช่ไหม ขว้างทิ้งใช่ไหมเสร็จแล้วพอขว้างทิ้งเสร็จปุ๊บ โทรศัพท์พังทำไง พออารมณ์ดีก็ขอนะครับขอคนในครอบครัวขอแม่ขอพ่อซื้อมาใหม่นะครับแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ขอเงินนะกับคนที่บ้านอีกนะเพื่อจะซื้อโทรศัพท์ที่ตัวเองทำพังไปนะครับแล้วก็คนในครอบครัวก็ไม่ให้แล้วนะครับก็เลยตัดสินใจเอาเงินเนี่ยนะที่ได้ในแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์ของตัวเองที่เป็นค่าขนมไปเล่นพนันออนไลน์เผื่อจะได้ค่าโทรศัพท์มา เนาะอันนี้คือกรณีของไอซ์นะครับสิ่งที่เราจะคุยกันในกลุ่มนะครับข้อที่1ถามว่าไอซ์เนี่ยเป็นคนที่ใช้ความรุนแรงในครอบครัวไหมนะครับ อย่างไรเพราะอะไรอะไรที่เรียกว่าเป็นความรุนแรงเนาะเป็นความรุนแรงด้านไหนบ้างเราอาจจะอธิบายมานะครับข้อที่2เราคิดว่าปัญหาของไอซ์เนี่ยเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากอะไรเนาะข้อที่3ถ้าเราเป็นไอซ์เราจะทำไงให้นึกถึงภาพเราจริงๆเนี่ยก็ลองนึกภาพถ้าเราเป็นไอซ์เราจะทำไงนะครับแล้วก็ถ้าเราเป็นเพื่อนล่ะเป็นเพื่อนของไอซ์หรือเป็นคนในครอบครัวเราจะแนะนำเขาอย่างไรแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวเราเองคิดว่าไอซ์เนี่ยจะสามารถผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ไหมเพราะอะไรนะครับให้อภิปรายในกลุ่มเนาะแต่ละข้อนะครับเดี๋ยวอาจจะแจกกระดาษปากกานะครับเนาะให้เวลา10นาทีก็พอนะครับคุยกันเลยครับผม
ขอให้ทุกคนในกลุ่มได้แสดงความคิดเห็นมุมมองของตัวเองนะคะ ช่วยกันระดมความคิดออกมาได้เลยค่ะ
กลุ่มไหนคุยครบทั้ง5ข้อแล้วนะคะช่วยปรบมือดังๆบอกพี่ด้วยค่ะนะคะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะคุยกันไปทีละข้อนะคะ เริ่มจากข้อแรกก่อนเลยค่ะนะคะข้อแรกนะคะไอซ์ใช้ความรุนแรงในครอบครัวหรือไม่อย่างไร นะคะแล้วก็เพราะอะไรค่ะ
อาสากลุ่มไหน
กลุ่มไหนจะตอบคะขออาสาสมัครกลุ่มนี้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กลุ่มของมินนี่ค่ะ ค่ะ ไม่นะคะ
ใช้เสียงได้
โอเคค่ะเฉพาะข้อแรกนะ
เยี่ยมเลยค่ะ
อ่า
คะ
กลุ่มเรารู้สึกว่าใช้ความรุนแรงในสองประเด็นค่ะ มีเรื่องของความรุนแรงทางวาจาแล้วก็ทางอารมณ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยทางวาจาที่เราเห็นกันชัดๆก็จะเป็นเรื่องของการพูดคำหยาบ
ค่ะ
ส่วนทางอารมณ์นะคะเรามองว่าเขามีแบบว่าการหงุดหงิดแล้วก็โมโหรวมถึงการหัวเราะจากการเล่นเกม
ค่ะ
แล้วก็ เรามองว่าในส่วนของการขว้างโทรศัพท์อะค่ะมันเป็น มีความแบบก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยเลยมองว่ามีความรุนแรงทางอารมณ์ด้วย
ค่ะ ทางอารมณ์อ๋อโอเคเห็นว่าเป็นสองด้านนะคะค่ะ
สรุปนิดนึง
ค่ะก็คือเรื่องของอารมณ์ใช่ไหมคะที่หงุดหงิดโมโหหัวร้อนทั้งหลายนะคะรวมถึงการขว้างโทรศัพท์เราก็มองว่าเป็นเรื่องของอารมณ์เนาะค่ะ แล้วก็เรื่องของวาจาใช่ไหมคะมีการใช้คำหยาบในการพูดนะคะโอเคกลุ่มที่เหลือค่ะนะคะมีอะไรที่จะเพิ่มเติมจากนี้บ้างคะ ที่แตกต่างจากที่เพื่อนนำเสนอมาในข้อที่1ค่ะ ไอซ์ใช้ความรุนแรงในครอบครัวหรือไม่อย่างไรแล้วก็เพราะอะไรค่ะเพื่อนบอกว่ามี2ด้านนะที่เขาเห็นกลุ่มเรามีเพิ่มเติมไหมคะกลุ่มอื่นๆมีเพิ่มเติมไหมคะค่ะ3ด้านนะคะที่เพิ่มมามีอะไรคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเคนะคะกลุ่มนี้เพิ่มเติมมาว่าการขว้างโทรศัพท์เนี่ยคือการใช้ความรุนแรงทางด้านร่างกายนะคะส่วน2ด้านนั้นก็คือเหมือนกับเพื่อนเนาะเยี่ยมค่ะ ข้อที่2ค่ะนะคะปัญหาของไอซ์เกิดจากอะไรบ้างคะ
แบ่งเวลาไม่เป็นแล้วก็จัดการกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้
ค่ะนะคะเกิดจากการเล่นเกมนะทำให้แบ่งเวลาไม่เป็นนะคะแล้วก็จัดการไม่ได้เนาะเยี่ยม
เกิดจากอะไรอีกครับ
ค่ะ
ค่ะ อย่างอื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ นอกจากเกมจัดการเวลา จัดการตัวเองไม่ดี
ค่ะ มีอะไรอีกคะ ปัญหาของไอซ์เกิดจากอะไรอีกบ้างคะเชิญค่ะ
ค่ะ
มีอารมณ์ของไอที่ไม่ได้ดั่งใจด้วยค่ะ เวลาเล่นเกมแล้วก็จะโมโห แล้วก็มันจะเป็นปัญหาไปเรื่อยๆค่ะ คือเล่นแล้วก็โมโห แล้วก็มันสะใจแล้วมันก็จะแบบ จัดการไม่ได้แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะเป็นปัญหาทางด้านอารมณ์ที่มาจากการเล่นเกมอะเนาะแล้วมันก็เป็นซ้ำๆแบบนี้เรื่อยๆจัดการไม่ได้นะคะ ค่ะ
ค่ะก็ เพิ่มเติมจากของเพื่อนก็คือ
ค่ะ
ไปปรึกษากับทางครอบครัวค่ะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เขาฟังแล้วก็หาทางแก้ไขร่วมกันค่ะ
ค่ะปรึกษาครอบครัวเนาะแล้วหาทางแก้ไขร่วมกันแล้วทางนี้ล่ะคะน้องดาวยกมือข้อที่4ค่ะนะคะถ้าคุณเป็นถ้าไอซ์เนี่ยเป็นเพื่อนคุณหรือว่าเป็นคนในครอบครัวเนี่ยคุณจะแนะนำไอซ์ยังไงบ้างคะ ค่ะนะคะพูดคุยแล้วก็รับฟังไอซ์ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนาะแล้วก็พาไปทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะคะเยี่ยมค่ะ
จริงๆแล้วกรณีศึกษาอันนี้นะคะ ก็ทำให้เราเห็นเนาะเหมือนที่พวกเราระดมความคิดมาค่ะ ว่าจริงๆแล้วถ้าเขาจะผ่านพ้นไปได้ คิดว่าเขาต้องมีอะไรคะ Self awareness มาด้านนี้เนาะมีภูมิคุ้มกันในตนเองที่ดีเนาะก็จะช่วยให้เขาผ่านไปได้ เพราะภูมิคุ้มกันในตนเองอะค่ะ อันแรกเลยคือต้องมีสติในการอะไรคะ มีสติสัมปชัญญะในการใช้ สื่อออนไลน์ นะคะไม่ได้ลืมอ่ะเนาะแกล้งพี่รัฐเฉยๆเนาะนะคะมีสติสัมปชัญญะในการใช้สื่อออนไลน์การเล่นเกมเนี่ยเป็นสื่อสังคมออนไลน์อันนึงเหมือนกันเพราะว่าเราก็มีการพูดคุยแชร์กับเพื่อนถูกไหมคะเพราะนั้นการเลือกกลุ่มเพื่อนก็สำคัญการใช้คำพูดถูกไหมคะการควบคุมการใช้สื่ออย่างเหมาะสมระยะเวลาเอ่ยนะคะหรือประเภทของสื่อที่ใช้ก็ตามนะคะเพราะนั้นถ้ามีสติในการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างเหมาะสมไอซ์จะ หัวร้อนขว้างโทรศัพท์ไหม ไอซ์จะลืมกินข้าวไหม ไม่เนาะเพราะฉะนั้นถ้าไอซ์มีภูมิคุ้มกันในตนเองดีเนี่ยก็จะมีสติในการใช้สื่อสังคมออนไลน์เนาะไอซ์ก็จะผ่านเรื่องนี้ไปได้นะคะและมองในแง่ดีค่ะถ้าสมมุติว่าเห็นส่วนที่ดีนะคะของสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเช่นถ้าไอซ์เห็น ความหวังดีของคนในครอบครัวนะที่ตักเตือนเขาหรือแม้แต่เพื่อนก็ตามนะคะหรืออาจจะมองเห็นมีความหวังว่าอุ๊ยถ้าเราจัดการตัวเองดีขึ้นเราก็อาจจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้เราก็เล่นเกมได้อย่างมีความสุขมากขึ้นไม่ต้องมีปัญหากับคนในครอบครัวหรือโทรศัพท์ไม่ต้องพัง นะคะถ้าเขาเห็นแง่ดีของสิ่งที่เกิดขึ้นได้เขาก็จะผ่านพ้นไปได้รวมถึงพึ่งพาตัวเองได้นะคะถ้าไอซ์รู้จักจัดการควบคุมตัวเองให้ดีขึ้นนะคะเล่นเกมเป็นเวลากินข้าวรับผิดชอบการเรียนนะคะ เขาเรียกว่ารู้ตัวเองเนาะเหมือนที่เราบอกอะเริ่มหัวร้อนแล้วนะคะเริ่มแบบหงุดหงิดจากเกมละนะคะถ้ารู้ตัวเองจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีนะคะก็จะสงบลงแล้วก็ปัญหาต่างๆความรุนแรงที่ไม่ว่าจะเป็นวาจานะคะหรือว่าร่างกายนะคะหรืออารมณ์ก็อาจจะเกิดน้อยลงหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้